อากาศในยามเย็นวันนี้นะของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะนะคะข้างๆบ้านพี่อ้อยนะคะ แสงแดดนะคะลงมาแล้วก็ท้องฟ้าก็ สีแดงเลือเลยนะคะตอนนี้ ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะนะคะ ท้องฟ้าโอ้โหสีแดงมากเลยเป็นเพลิงเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะแห้งแล้งหรือว่ามันจะมีฝนตกแต่วันนี้อากาศดีมากค่ะแดดร้อนมาก แดดร้อนแผดเผามากมายนะคะ นี่ก็บริเวณทางลงไปในแม่น้ำนะคะ ทางลงที่ลงแม่น้ำ ทางทิศตะวันตกนะคะ ทางข้างๆบ้านพี่อ้อยนี่แหละค่ะนะ เนี่ยค่ะ นี่คือบ้านนะคะ สุดไปเลยนู่นค่ะมีรั้วยาวไปเลยนะคะ นี่ค่ะ หญ้าก็ขึ้นริม ริมบ้านริมรั้วนะคะสวยงามค่ะแต่ก็ช่างยังไม่มาตัดให้เลยนะคะเนี่ยยาวไปถึงนู่นสุดลูกหูลูกตาไปเลยนะคะ นี่ค่ะเมฆค่ะ เวลานี้นะคะ เมฆสีแดงนะคะสีส้ม โอ้โหมันแผดเผานะอย่างเงี้ย เราก็สงสารนะคนที่น้ำท่วมแต่ทำไมบ้านเราล่ะ น้ำไม่ท่วมนะคะนี่ค่ะ โอ้โห ท้องฟ้าแดงมากเลยนะคะเป็นสีส้มแสดสวยค่ะนะคะ วิวสวยค่ะถามว่าวิวสวยไหมสวยค่ะนะคะเนี่ยค่ะ มันเป็นเพลิงไปเลยนะคะเนี่ยหลังบ้านของพี่เองตรงนี้ก็เป็น <laughs> ไร่ข้าวโพดนะคะที่น้ำท่วมนะคะเนี่ยค่ะน้ำท่วมอือฮึสองวันก่อนเนี่ยฝนตกฝนตกทั้งอาทิตย์เลยค่ะน้ำท่วมนะคะแล้วก็เพิ่งยุบไป น้ำท่วมมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ท้องฟ้าสวยค่ะอดถ่ายไม่ได้ โอ้โหสีส้มแสดสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็เงียบเหงามากค่ะเงียบค่ะ อือฮึอืมไร่ข้าวโพดเนี่ย น้ำท่วมนะตรงนี้ก็มีเมฆสวยงามนะคะเนี่ยค่ะ ริมรั้วลงไปในแม่น้ำนะคะนู่นค่ะลงไปในแม่น้ำเลยนู่นเลยค่ะ ลงไปสุดเลยตรงไฟระยิบระยับสีขาวๆนู่นนะคะ นะข้างหลังบ้านพี่อ้อยมาเป็นสิบสองปีแล้วนะคะไม่มีใครขึ้นไปนอนข้างบนเลยค่ะ แล้วข้างบนพี่อ้อยก็ไม่เคยขึ้นไปเลยค่ะนะคะประมาณ สองสาม เดือนถึงจะขึ้นไปทีหนึ่ง ก็จ้างก็ทำความสะอาดแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ไม่ได้สนใจค่ะสะอาดหรือไม่สะอาดไม่รู้ค่ะ จ่ายค่าแรงแล้วก็ไม่เคยขึ้นไป คือไม่ชอบขึ้นไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านพี่ไม่มืดหรอกค่ะเนี่ยค่ะแสงไฟนีออนข้างๆบ้านนะคะนี่ทางทิศเหนือนะคะ เนี่ยค่ะเดินไปนู่นค่ะตรงนี้ก็เป็นแยกค่ะข้างหน้าบ้านนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ น้องๆเขามาถ่ายรูปนะคะ เนี่ย แต่ละคนเขาก็จ้องถ่ายรูปมันสวยค่ะ สวยจริงๆ ทางนี้ทางทิศเหนือนะคะ ที่ไร่มันสำปะหลังนี่ทางทิศเหนือ นี่นี่มองเห็นสีเขียวๆเนี่ย บ้านพี่มันจะเป็นสี่แยกค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ถนนหลักนะคะ เนี่ยถนนหลัก เดินมานี่ถนนหลัก เนี่ยจะไม่ไฟแสงจันทร์ค่ะข้างหน้าบ้านนะคะ ไฟนีออนไฟแสงจันทร์สว่างมากค่ะที่บ้าน สว่างค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็ทางหลักนะคะ ทางนู่นไปตลาดค่ะ เนี่ยไปตลาดไปโรงเรียนค่ะ ไปวัดค่ะ เนี่ยค่ะ ไหน โอ้ วิเชียรมาศค่ะ ใช่ <laughs> มีตัวนึง ไหนน้องวิเชียรเหรอลูก โอ้คอยแม่เหรออู้ไหน วิเชียรใช่ไหมดูซินั่งอู้ไหนน่าจงจานจังเลย ไม่ออกมานะไม่ออกมานะ โอเคอ่ะปิดคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ